ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังไม่มีความคืบหน้าสำหรับ All New Mitsubishi Pajero Sport หลังจากก่อนหน้านี้มีการปล่อยภาพ spy shot เป็นภาพรถวิ่งทดสอบ แม้ว่าจะเป็นตัวถังในโฉมเดิม แต่มีการเชื่อมต่อระหว่างตัวถังรุ่นปัจจุบันและด้านหน้าเป็นของ Mitsubishi Triton และมีการวิ่งทดสอบที่ประเทศอังกฤษ แม้ว่าในการทดสอบนี้เราจะไม่ได้เห็นตัวถังที่แท้จริงของ All New Pajero Sport แต่เป็นการทดสอบในส่วนของช่วงล่าง ซึ่งแน่นอนว่าจะมีการขยายในส่วนของด้านล่างใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฐานล้อรวมไปถึงความยาวของ All New Mitsubishi Pajero Sport ที่จะมีความยาวแล้วก็ความกว้างขึ้นกว่าเดิม เพราะเห็นได้จากการทดสอบเป็นล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว และตัวถังมีการเชื่อมต่อระหว่าง Mitsubishi Triton แล้วก็ Pajero Sport ในรุ่นโฉมปัจจุบัน ดังนั้นคาดการณ์ได้ว่าตัวรถน่าจะมีความยาวขึ้นกว่าเดิม และมีความกว้างของระยะฐานล้อมากขึ้นกว่าในโฉมปัจจุบันแน่นอน สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับวันนี้มาอัปเดตนะสำหรับ All New Mitsubishi Pajero Sport นะครับ SUV ที่หลายๆคนนะครับจับตาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะจาก Mitsubishi นะครับหลังจากที่ Triton นะเปิดตัวมาจะครบ 2 ปีแล้วนะครับก็ออกมาหลายรุ่นแล้วนะ Pajero Sport นะครับก็มีการวิ่งทดสอบแล้วก็ปล่อยภาพ spy shot แม้ว่าภาพนั้นนะครับจะไม่ใช่ตัวถังของ Pajero Sport ในรุ่น All New นะแต่เป็นการเชื่อมต่อนะระหว่างด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเก๋งกับด้านหลังนะ body ของ Pajero Sport ในรุ่นโฉมปัจจุบันนะครับแต่ล่าสุดนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ที่ฟิลิปปินส์นะเขามีการเปิดเผยนะสำหรับรถต้นแบบนะครับที่จะมาเป็น All New Pajero Sport นะครับก่อนหน้านี้นะเขาก็ให้ข่าวว่ารุ่นนี้เจนนี้นะครับจะมีความสปอร์ตความหรูหรานะครับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีนะที่จะนำเข้ามาใส่ใน Pajero Sport รุ่นใหม่นี้นะครับก็จะมีความสะดวกสบายนะในการขับขี่ในการเดินทางนะครับมากกว่าในรุ่นโฉมปัจจุบันนะแต่ตอนนี้นะยังไม่มีข่าวนะครับว่าเขาจะมีการเปิดตัวในช่วงไหนนะครับสื่อต่างประเทศนะครับที่ฟิลิปปินส์นะก็มีการเปิดตัวนะครับรถต้นแบบนะที่จะมาทำ All New Pajero Sport นะครับอย่างที่เห็นนะว่าเขาก็มีการปล่อยภาพออกมาซึ่งนะครับรถรุ่นนั้นนะก็ถือว่ามีความพรีเมียมสวยงามนะภายในงานนะก็มีการแสดงนะสำหรับรถตัวอย่างนะครับ DST Compact SUV 7 ที่นั่ง 3 แถว มีการเปิดตัวแล้วก็โชว์ที่ฟิลิปปินส์นะครับตามที่ประธานใหญ่ของ Mitsubishi กล่าวว่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นรถต้นแบบทั้ง Pajero Sport Xpander นะก็จะผลิตแล้วก็จำหน่ายในอาเซียนนะครับรวมไปถึงตลาดทั่วโลกนะสำหรับแผนการผลิตนะจะเริ่มในปี 2025 นี้นะครับซึ่งรถต้นแบบก็ถือว่ามีความพรีเมียมความสวยงามนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะครับด้านหน้านะก็ถือว่าให้ความหรูหราความสปอร์ตมากกว่ารุ่นปัจจุบัน ในส่วนของด้านท้ายนะก็จะมีการออกแบบไฟท้ายใหม่นะครับให้เป็นแนวตั้งนะก็จะมีแนวตั้งเรียวยาวลงมา แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะเป็น LED นะครับทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านท้ายนะจะเห็นว่ามีโลโก้ของ Mitsubishi นะครับอยู่ตรงกลางนะในส่วนของด้านข้างนะครับถือว่ามีความหรูหราความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความลาดเอียงนะตั้งแต่ด้านหน้านะมาด้านท้ายนะครับมีซุ้มล้อให้นะครับนี่เป็นล้ออลลอยขนาดน่าจะประมาณ 20 นิ้วนะครับนี่ดูตัวรถแล้วมีสันมีเหลี่ยมมีคมมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นรถคันจริงนะครับนี่ที่เขานำมาแสดงโชว์นะที่งานมอเตอร์โชว์ที่ฟิลิปปินส์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับนี่ถือว่าออกมาสวยงามเลยนะครับทางด้านหน้าด้านท้ายนะครับนี่ถ้านำรุ่นนี้นะมาต่อยอดเป็น Pajero Sport ในรุ่นใหม่ก็ถือว่ามีความพรีเมียมความสปอร์ตความหรูหราอย่างที่เขาบอกก่อนหน้านี้นะว่ารุ่นนี้นะครับจะมีความสปอร์ตอยู่ในตัวแล้วก็ดีไซน์ด้านนอกนะจะมีความโดดเด่นมากกว่าโฉมที่ผ่านมาทุกรุ่นเลยนะครับรวมไปถึงดีไซน์ภายในนะจะมีความล้ำสมัยนะสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมาให้อย่างครบครันนะครับถ้าเปิดตัวในปี 2025 ก่อน All New Fortuner มาถือว่าได้เปรียบคู่แข่งค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Pajero Sport ก็ถือว่ายอดขายนะครับอยู่ที่อันดับที่ 4 นะเพราะว่าโดน Everest นะครับ Isuzu Mu X รวมไปถึง Fortuner ที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลนะครับ แต่ว่าเขาก็แรงเหลือเกินนะ Fortuner ก็อยู่ที่อันดับ 1 อันดับ 2 นะ Mu X ก็เพิ่งเปิดเครื่องยนต์ใหม่นะครับ Max Force นะ Mitsubishi Triton ก็ถือว่ายอดขายยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับน่าจะมีการ รีบหรือว่าเร่งนะครับเปิดตัว All New Pajero Sport นะครับมีไม้เด็ดอะไรนะต้องรีบงัดออกมานะสำหรับ Mitsubishi นะครับเพื่อนร่วมค่ายหรือว่าพันธมิตรนะครับอย่าง นาวาร่านะครับตอนนี้ก็ยอดขายไม่ดีรวมถึงเทอร่าด้วยนะครับนี่นิสสันนะครับก็ยังเงียบนะสำหรับนาวาร่าเจนใหม่รวมไปถึงนิสสันเทอร่านะครับแล้วก็ยังไม่รวม Mitsubishi Pajero Sport รุ่นนี้อีกนะครับยังเงียบเหมือนกันนะครับมาดูกันว่าปี 2025 นี้นะครับหลังจากมีการปล่อยภาพ spy shot มาแล้วรอบนึงรวมไปถึงเมื่อเดือนตุลาคมนะก็มีการเปิดเผยนะสำหรับรถต้นแบบนะครับ SUV Compact นะครับ DST นะก็ถือว่ามีความหรูหราสวยงามนะครับหลายสื่อบางสื่อก็บอกว่านะครับจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Outlander นะครับแต่นะสื่อที่ออสเตรเลียบอกว่าจะใช้แพลตฟอร์มกับ Mitsubishi Triton นะครับ Mega Frame แล้วก็เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตร จะมีไฮบริดไหม ต้องรอติดตามนะครับ แล้วสาวก Mitsubishi ล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับ All New Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่นะครับ หลังจากได้เห็นนะครับรถตัวอย่างนะ SUV Compact นะครับ รถยนต์ 7 ที่นั่ง 3 แถวจาก Mitsubishi นะครับ เป็นรถต้นแบบนะแล้วแฟนนะครับคิดเห็นยังไงกับรถต้นแบบจาก Mitsubishi นะครับที่จะมาผลิตในส่วนของ Pajero Sport รุ่น All New นะครับที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ ดูกันว่าปี 2025 นี้นะครับ Mitsubishi จะเร่งเปิดตัวก่อน All New Fortuner จะออกไหมนะครับ Fortuner น่าจะออกในช่วง ปี 2026 นะครับหลังจาก Revo หรือว่า Hilux เจนใหม่เปิดตัวมานะก็ถือว่ายังมีเวลานะสำหรับ All New Pajero Sport นะครับในการปรับปรุงแล้วก็เตรียมตัวนะครับมาทั้งทีนะต้องเอาให้แบบอยู่ไปเลยนะก็คือใส่มาให้หมดนะครับมีไม้เด็ดอะไรก็ต้องรีบงัดออกมานะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าขุมพลังใหม่นะครับในส่วนของเทคโนโลยีนี้น่าจะอัดมาให้เต็มในรอบนี้นะไม่งั้นนะครับทางค่ายจีนนะ EV รวมไปถึงรถน้ำมันด้วยกันเองเนี่ยถือว่ามีการห้ำหั่นกันค่อนข้างที่จะดูเดือดนะครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งเทคโนโลยีนะครับ Pajero Sport รุ่นใหม่จะออกมาโดนใจแฟนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่ารถต้นแบบที่เห็นอยู่นะครับชอบหรือไม่ชอบหรือว่าเครื่องยนต์นะครับสมรรถนะ 204 แรงม้า 470 นิวตันเมตรเพียงพอไหมแล้วก็ดีไซน์จะออกมาโดนใจพี่น้องแฟนๆ Pajero Sport
เผยทีเซอร์ Mitsubishi Pajero Sport เจเนอเรชั่นใหม่ เพิ่มความสะดวกสบาย ดีไซน์ที่โดดเด่น เน้นความสปอร์ต เครื่องยนต์สมรรถนะสูง เทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด สวัสดีแฟนๆมิตซูบิชิทุกท่านนะครับ หลังจาก SUV PPV อย่าง Pajero Sport โฉมปัจจุบันลากขายมาจะครบ 10 ปีแล้ว ล่าสุดมีการ minor change มีการปรับปรุงในส่วนของด้านหน้า ลดสมรรถนะระบบขับเคลื่อนจากเกียร์ 8 จังหวะ เหลือเพียงเกียร์ 6 จังหวะ
สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport แล้วเป็นหนึ่งในรถยนต์อเนกประสงค์ SUV PPV ที่มีการพัฒนาบนพื้นฐานรถกระบะอย่าง Mitsubishi Triton สำหรับเจนใหม่นี้จะมีการออกแบบและพัฒนาอย่างล้ำยุค รวมไปถึงเน้นการขับขี่และก็การใช้งานที่ควบคุมทั้งผู้ขับขี่ด้านหน้า รวมไปถึงผู้โดยสารตั้งแต่ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ในส่วนของรูปลักษณ์การออกแบบที่โฉบเฉี่ยว อีกทั้งยังได้รับการพัฒนาในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ให้มีความแข็งแกร่งทนทาน ระบบความปลอดภัย พร้อมดีไซน์สมัยใหม่ ในส่วนของภายในจะถูกอัปเกรดมาจาก Mitsubishi Triton ให้มีความพรีเมียมกว่าเดิม รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold รวมไปถึงแอร์แยกซ้ายขวาอิสระและแท่นชาร์จแบบไร้สาย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ของ Mitsubishi Pajero Sport ที่จะได้มีการอัปเกรดทั้งภายนอกภายในให้มีความหรูหรากว่า Mitsubishi Triton อาจจะออกไปเหมือนกับตัว Outlander ก็เป็นไปได้ มาพร้อมกับจอกลางแล้วก็ระบบสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้อย่างครบครันทั้ง USB Type C Type A ผู้โดยสารตอนที่ 2 และก็ตอนที่ 3 สำหรับดีไซน์ภายนอกโดยรวมจะมีการออกแบบให้แตกต่างไปจาก Mitsubishi Triton ด้านหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่พร้อมด้วยโลโก้สัญลักษณ์ Mitsubishi ไฟหน้า Full LED ด้านข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ ดีไซน์ด้านท้ายจะมีการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงไฟท้าย Full LED หลังคาซันรูฟต้องไปลุ้นว่าจะใส่มาหรือไม่ ในส่วนของแพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มของ Mitsubishi Triton รวมไปถึงแชสซี สำหรับขุมพลังจะมีเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 184 แรงม้า 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตรที่ 2,250 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ จากเดิมที่เคยบอกไป 8 จังหวะ ตอนนี้ลดลงมา ต้องมาดูว่าจะเป็น 8 จังหวะไหมสำหรับรุ่น All New มาพร้อมกับระบบ Auto Stop and Go เป็นก็ระบบความปลอดภัยกล้องรอบคัน 360 องศา รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาให้อย่างครบครัน ค่ายนี้จัดเต็มอยู่แล้วแน่นอน และยังมีอีกขุมพลังตัวแรง 204 แรงม้า Hyper Power X2 ให้กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ 204 แรงม้า 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 470 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบถึง 2,700 รอบต่อนาทีดีเซล 4 สูบ common rail 2.4 ลิตร เทอร์โบแปรผัน จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น All New เจนใหม่นี้จะเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงรวมไปถึงเครื่องยนต์ Mild Hybrid จะเป็นรุ่นแรกของ SUV PPV ในบ้านเราไหมที่จะใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า เข้ามาให้ถ้า Mitsubishi อยากจะเป็นผู้นำยานยนต์สำหรับกลุ่มรถยนต์ SUV PPV ต้องใส่ออปชั่นมาเหนือกว่าคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตลาดอย่าง Fortuner Isuzu Mu X Ford Everest ที่ตอนนี้ยอดขาย 3 ค่ายนี้ก็ถือว่าไล่เลี่ยกัน Mitsubishi Pajero Sport และก็ Nissan Terra พันธมิตรของเขาก็อยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 5 ซึ่งทั้ง 3 ค่ายนี้ก็มีการร่วมมือกัน Mitsubishi Nissan Renault มีการพัฒนารถยนต์ ตั้งแต่รถยนต์สันดาปไปจนถึงรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดไฮบริดและก็ EV แบบ 100% มาดูกันว่า Mitsubishi Nissan Renault จะมีการพัฒนารถยนต์ออกมาในรูปแบบไหนที่จะเอามาแข่งกับรถน้ำมันด้วยกันเอง แล้วก็ EV ที่ตอนนี้ลุกเข้ามาทำตลาดในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย แทบจะครบทุก segment ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กซีดาน SUV ล่าสุดมีการจะเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าแบบ 100% จากค่ายจีน และตอนนี้มีการหั่นราคากันลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ทั้งค่ายรถ EV ด้วยกันเองก็มีการตัดราคากัน รถน้ำมันถือว่าช่วงนี้ยอดขายก็ไม่ดีเท่าไหร่ ทั้งสองอย่างยานยนต์ในบ้านเราจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหน รุ่นใหม่ๆ จะออกมาจะมีการใส่ออปชั่นเข้ามาให้มากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะมาสู้และแข่งขันกัน ก็ถือว่าเป็นผลดีกับผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเราที่จะได้รถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็สมรรถนะสูง คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป เพราะว่าถ้ามองราคาในบ้านเรากับต่างประเทศออปชั่นก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าราคาเราค่อนข้างที่จะสูงกว่าเขาออปชั่นก็ได้น้อยกว่าเขาสำหรับค่ายรถยนต์ในบ้านเรา ในปี 2025 นี้เราน่าจะได้เห็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เข้ามาเปิดตัวในบ้านเรา รวมไปถึง Mitsubishi Pajero Sport หลังจากที่ Mitsubishi Triton เปิดตัวมาจะครบ 2 ปีแล้ว แต่ยอดขายก็ยังไม่ดี ก็มีการเปิดตัวรุ่นตกแต่งพิเศษรวมไปถึงรถ ที่มีการตกแต่งให้มีสมรรถนะสูง มาดูกันว่ารุ่นใหม่ เจนใหม่ All New Mitsubishi Pajero Sport จะออกมาในรูปทรงไหน แพลตฟอร์มไททันหรือจะเป็นแพลตฟอร์ม Outlander เครื่องยนต์น่าจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน ปี 2025 นี้สาวกมิตซูรอติดตาม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตข่าวข่าวเจนใหม่ของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้นะภายในปี 2025 นี้นะครับ เพราะว่า Mitsubishi Triton ก็เปิดตัวมาครบจะครบ 2 ปีแล้วนะตัวใหม่ของ Pajero Sport นะก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้นะสมรรถนะสูง แล้วก็ความหรูหราความสปอร์ตออปชั่นก็ให้มาเยอะนะสาวกมิตซูนะครับรอติดตามนะปี 2025 นี้